HOLLYWOODGAME NIGHT SUPERCHAMP อาทิตย์นี้ เก้า จิรายุโชว์สโลแกนประจำตัวที่บอกได้คำเดียวว่า โหเธอ หวานเจี๊ยบ
เขามาแอบกระซิบบอกว่าพวกผมแต่ละคนมีคติพจน์ประจำใจ อยากจะพูดให้ฟัง
คติพจน์ประจำใจ
พวกเราเกิดมาเพื่อฆ่า twenty-five ตบไหล่สครับ บีบขมับ Retrospect ยืนเก๊กใส่ slot machine แย่งซีนบอดี้สแลมกระแอมใส่ค็อกเทล และกระแทกบั้นเอวใส่พี่วิลลี่ดัง
โอเค โอเค
และมาดูกันว่าซุปตากับการมูเตลูเป็นของคู่กันจริงไหม
หลิวต้องบูชาอะไรไหว้อะไรไหมเวลามาแข่งขันแบบนี้หรือว่าเวลาไปออกคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
ไหว้องค์พระพิฆเนศขอให้สำเร็จค่ะวันนี้
แบบนี้
โอ้โหอย่างพี่พอสเนี่ยคือเขาคือสายมูครับมูอะไรมูอะไรบอกเข้าไปพี่
มูปิงคนเดียวมูปิงคนเดียว
ผมก็สายมูนะ
ยังไงครับพี่
ครับพี่มูสามชั้นครับ
ผมก็สายมูครับ
มูอะไรครับ
มูกระทะ
เอ้าพี่แจ็คอยากเล่นด้วยมูอะไรดีครับ
พี่มูอะไรดีฮะ
โอ้ยโอ้ย
อาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง MONO29